สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันครับ ช่วงบ่ายๆของวันครับ กับ สอง ตัวหน้าคลิปกับบอลสกอร์สูงประจำวันนะครับ ใครที่ชื่นชอบบอลยิงกันเยอะ ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ กับช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงครับ ก็ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยภายใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ มีความคิดเห็นไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผม หรือว่าจะติติงเรื่องไหนก็สามารถ คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะได้นำไปปรับปรุงกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสองตัวที่เลือกออกมาครับ เมื่อวานต้องขออภัยเมื่อวานเนี่ยไปฉีดยาฉีดวัคซีนมานะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะ วันนี้ ตัวแรกครับ ฟุตบอลฮอลแลนด์จูบิเลลีครับอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมพบกับ พี เอส วี ไอโอเฟน นะครับ ตั้งไว้ที่สามนะครับผมกำแพงสูงทีเดียวครับที่สามชั้นแฮนดิแคปครับเป็นอาแจกเยาวชนนะครับเหนือกว่าที่ครึ่งชั้นครับปัจจุบันเนี่ยอาแจกอยู่อันดับสี่นะครับในบ้านครับสิบสองเกมยิงยี่สิบเก้านะยิงเยอะนะครับแล้วก็เสียสิบเจ็ดนะครับก็เสียเฉลี่ยนัดละลูกนิดๆนะครับส่วนไอโอเฟนนะครับเกมเยือนนะครับยิงสิบเจ็ดเสียสิบเก้านะครับก็ถือว่า เฉลี่ยเกินลูกนะครับผมซึ่งคู่นี้ครับ สถิติของอาแจกครับในบ้านเนี่ยครับ เนี่ยในบ้านเนี่ย สองหนึ่งนะครับ นี่ก็ สองหนึ่งนะ อันนี้เจ้านะครับ สองหนึ่งอันนี้ต่ำนะครับ แล้วก็มีหนึ่งหนึ่งอ่ะอันนี้ต่ำนะครับมีหนึ่งศูนย์นะครับต่ำนะครับแล้วก็สองหนึ่งสี่สี่อะไรพวกนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าจริงๆเนี่ยในบ้านมัน แตะสามลูกเกือบตลอดนะครับเกือบทุกเกมนะครับแต่ว่าบางทีมันก็ตั้งไว้ค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นเกมคู่นี้เนี่ยผมเชื่อว่าอาแจกก็น่าจะแตะ เกือบสามลูกได้คือยิงได้เยอะแล้วก็น่าจะโดนยิงด้วยนะครับส่วนไอโอเฟนนะครับนะ ดูเฉพาะเกมเยือนแล้วกันนะครับเกมล่าสุดนี่ชนะ สี่หนึ่ง ครับชนะ วี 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 เวนโลครับมีเสมอ ศูนย์ศูนย์ แพ้ สองสาม ชนะ สองหนึ่ง แพ้ ศูนย์สอง ชนะ ห้าสาม ก็ ดูจากสกอร์ที่ผ่านๆมาก็ถือว่าเป็นทีมที่แกว่งพอสมควรนะมีทั้งยิงเยอะยิงน้อยยิงเยอะนะครับนะแต่ว่าก็มีสกอร์ บ่อยเหมือนกันนะครับถ้ายิงได้เนี่ยมักจะยิงได้หลายลูกด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ผมมองว่า สามลูกเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้ครับน่าจะรวมเกินสามขึ้นไปครับมีสี่มีห้าได้ครับก็ในบ้านของอาแจกครับสูงสี่ต่ำหกนะครับ ส่วนเกมเยือนของไอโอเฟนครับ สูงห้าต่ำสี่ยกไปสองนะครับอันนี้ยกไปสองเหมือนกันนะครับ ก็ตั้งไว้ที่สามผมมองว่าถึงนะครับอย่างน้อยแตะสามลูกครับมีลุ้นเมสซี่นะครับอ่ะนี่คือคู่แรกส่วนคู่ต่อไปครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสครับตอนเดล่าพบกับเบนฟิก้านะครับนี่ก็ตั้งไว้ที่สามเช่นเดียวกันนะครับถือว่าสูงที่เดียวครับตอนเดล่าเนี่ยอันดับสิบสี่ครับเล่นในบ้านสิบเกมชนะสี่แพ้หกยิงสิบหกเสียยี่สิ ก็เฉลี่ยเสียนัดละสองลูกแล้วก็ยิงได้ลูกนิดๆนะลูก หนึ่งจุดหก นะครับส่วนเบนฟิก้าครับทีมอันดับสามของตารางคะแนนเกมเยือนสิบเกมชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับยิงยี่สิบแปดนะครับโหเฉลี่ยเกือบสามลูกนะแล้วก็เสียเจ็ดเสียค่อนข้างน้อยนะครับ เสียเฉลี่ยนัดละไม่เกือบไม่ถึงลูกนะครับเกือบหนึ่งลูกนะครับ อ่าตอนเดล่าครับเนี่ยครับช่วงหลังสามเกมหลังสุดสูงตลอดนะครับถ้าเป็นในบ้านนี้ก็โอ้โหสูงเกือบทุกเกมครับ มีเกมต่ำเกมเดียวนะนอกนั้นสูงหมดเลยนะครับผมแต่เนี่ยมันก็มีรวมสามลูกบ้างนะเนี่ยครับรวมสามลูกหลายเกมอยู่นะครับ ถ้ารวมสามลูกเกมนี้ก็จะเจ้านะครับนะแต่ก็เกินบ่อยครับส่วนใหญ่รวมสี่รวมห้าก็เยอะครับ ส่วนทางฝั่งของเบนฟิก้าครับเบนฟิก้า สองเกมหลังเนี่ยสูงนะครับแต่ว่าเนี่ยตั้งไม่ถึง สามนะครับนะสองหนึ่ง สองหนึ่งนะครับ แล้วก็มีต่ำหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ เบนฟิก้าต่อชั้นครึ่งครับ นะ ดูแล้วมันเหนือกว่าเยอะครับ โอกาสที่จะถล่มได้ก็เป็นไปได้นะครับ ตอนเดล่าครับเล่นในบ้านสูงเก้าครับต่ำหนึ่งครับสูงเก้าต่ำหนึ่งครับส่วนเบนฟิก้าสูงหกต่ำสี่นะครับ มีโอกาสแนวโน้มสูงครับคู่นี้ว่าจะ ทะลุสามลูกได้นะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวที่นำมาฝากกันนะครับก็ตอนเดล่ากับเบนฟิก้าแล้วก็อาแจกเยาวชนเจอกับ พี เอส วี เยาวชนนะครับนี่คือสองตัวที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆอยากได้เพิ่มเติมนะหรืออยากจะพูดคุยกันนะครับในกลุ่มนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้ครับที่ บอยจิ เก้าหก นะครับไม่ต้องมีแอดนำหน้าครับพิมพ์ search ว่า บอยจิ เก้าหก ได้เลยแล้วก็แอดเข้ามาทักทายกันเข้ามาก่อนนะครับก็จะดึงเข้ากลุ่มพูดคุยกันนะใครสนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้แล้วกันนะครับผม ส่วนรายละเอียดต่างๆครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับนะที่ บอยจิ เก้าหก นะครับอยากจะพูดคุยเรื่องอื่นๆนะใช้ไลน์นี้ได้เลยนะครับยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ